สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับคุณครูอ้อมเช่นเคย ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของการสร้างโจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียน เตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปในหน้า สามสิบ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังการอธิบายนะคะ เกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ในหน้า สามสิบ นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหา ซึ่งการสร้างโจทย์ปัญหานี้จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาจากข้อความนะคะ ซึ่งเขาจะมีข้อความมาให้ในกรอบ เห็นไหมคะ จะมีอยู่สอง สองกรอบด้วยกันก็คือดินสอสามโหลกับหนึ่งโหลมีสิบสองแท่งนั่นเองนะคะ โจทย์ปัญหา เขาให้อะไรมานะคะ ก็คือ เอ่อ เขามีดินสอสามแท่ง ดินสอสามโหล หนึ่งโหลมีสิบสองแท่งมาให้นะคะ นักเรียนก็ดูว่าเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาอย่างไรดีนะคะ ตัวอย่างแม่ซื้อดินสอสามโหล แต่ละโหลมีดินสอสิบสองแท่งนะคะ แม่ซื้อดินสอทั้งหมดกี่แท่ง อันนี้คือสิ่งที่เราคิดและสร้างขึ้นมานะคะ พอคิดและสร้างขึ้นมาเสร็จแล้ว เราก็จะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ แล้วก็แก้ แก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีทำ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ และก็มาตรวจสอบคำตอบ ตรวจสอบคำตอบ เอ่อ เดี๋ยวเราจะไปฟังคำอธิบายนะคะ จากในคลิปวิดีโอต่อไปนี้ นักเรียนดูให้จบนะคะ แล้วก็จะทำแบบฝึกหัดนะคะ แต่ ในนี้จะอธิบายแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในข้อสองนะคะ เกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาให้ฟังการอธิบายไปก่อน อย่าเพิ่งเขียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้น เฉลยให้ทีหลังนะคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับอักษรออนเลิร์นนั่นเองครับวันนี้เป็นคณิตศาสตร์ป สอง อีกเช่นเคยนะฮะไหนนักเรียนลองตอบครูหน่อยเอ่ยว่าครั้งก่อนป สอง เนี่ยเรียนกับครูณเด่นไปเรื่องอะไรครับ TikTok ในข้างหลังเอ้ยข้างหลังตอบครูมาแล้วเนาะว่าเรียนเรื่องอะไรครับลูกก็คือโจทย์ปัญหาการคูณนั่นเองถูกไหมเดี๋ยวนักเรียนป สอง ยังจำได้เนาะว่าครั้งก่อนเราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณแต่ครั้งนี้ครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆเดิมแต่พิเศษขึ้นมานิดนึงครับนี่มีไข่ดาวด้วยนะรอบนี้นะเออครูณเด่นใส่อะไรลูกวันนี้มาดูเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณครับครั้งก่อนเนี่ยเขาให้โจทย์มาคนที่ครูณเดชน์อธิบายแบบนี้นะลูกนะมาดูครั้งก่อนเขาให้โจทย์มาครับแล้วนักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็คำนวณมาแล้วก็ตอบคำถามตามสิ่งที่โจทย์เขาต้องการนั่นเองแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมครับเราจะต้องสร้างโจทย์ปัญหานั้นขึ้นมาเองเอาแล้วมันเป็นไงมันดูเออมันดู ตื่นเต้นขึ้นไหมลูกเออนะป สองน่าจะตื่นเต้นขึ้นนะลูกนะดังนั้นครูณเด่นขอยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆก่อนแล้วกันครับมาดู อันแรกนะครับนี่ดูนะให้นักเรียนเนี่ยสร้างโจทย์ปัญหาจากสิ่งที่เขากำหนดมาให้ครับมาดู ตรงนี้ครับนี่ครูณเด่นบอกว่ามีดินสออยู่สามโหลนะครับแล้วก็หนึ่งโหลเนี่ยมีดินสออยู่สิบสองแท่งนั่นเองโอเคนะอ่ะนักเรียนทุกคนเข้าใจไหมเอ่ย เขาต้องการแค่นี้นะแล้วก็ให้นักเรียนป สองเนี่ยไปทำอะไรลูกไปสร้างโจทย์ปัญหาจากสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้นั่นเองมาดูครับเขาบอกว่าดินสอกี่โหลนะลูกนะสามโหลแล้วเขาบอกมาด้วยว่าหนึ่งโหลมีกี่แท่งสิบสองแท่งนั่นเองโอเคนะอ่ะจากข้อความจากโจทย์ตรงนี้นะครับนักเรียนก็ต้องเอามันไปทำอะไรลูกนะสร้างโจทย์ปัญหานั่นเองครับผมอ่ะทีนี้มาดูครูเด่นขอยกตัวอย่างให้ดูก่อนให้นักเรียนป สอง ของครูทุกคนเนี่ยเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับมาดู เขาบอกว่าอันนี้เราเริ่มสร้างโจทย์แล้วนะลูกนะมาดูครับเขาบอกว่าแม่เนี่ยซื้อดินสอมากี่โหลลูก สามโหลอ่านักเรียนดูนะแม่ซื้อดินสอมาสามโหลซึ่งตรงนี้คือดินสอสามโหลไหมลูกนี่เห็นนะเราเอามาสร้างแล้วลูกนะไม่ได้ยากลูกไม่ได้ยากต่อครับ แม่ซื้อดินสอมาสามโหลแต่ละโหลมีดินสอสิบสองแท่ง นักเรียนตอบครูครับหนึ่งโหลมีกี่แท่งสิบสองซึ่งตรงนี้มีสามโหลครบไปแล้วนี่ใช้ไปแล้วตรงนี้บอกว่าหนึ่งโหลมีสิบสองแท่งใช้ไปหรือยังครับใช้แล้วอันนี้คือเรียกว่าการสร้างโจทย์ปัญหา แสดงว่าหมายความว่าอะไรครับนักเรียนจะเอาตัวเลขที่โจทย์กำหนดมาให้ตรงนี้ ไปสร้างเป็นโจทย์ปัญหาอะไรก็ได้นะครับผมโอเคนะอันนี้ครูเด่นยกตัวอย่างเป็นแม่ซื้อดินสอมาสามโหลเนาะเออใครจะบอกว่าเพื่อนซื้อลูกอมมาสามโหลก็ได้เออหนึ่งโหลก็มีสิบสองแท่งโอเคนะได้ไหมลูกไม่ได้เพราะอะไรลูกมันเป็นแท่งเขาใช้ดินสอโอเคนะแต่ถ้าโจทย์บอกเป็นตัวเลขแบบนี้นักเรียนจะยกตัวอย่างเป็นอะไรลูกเป็นลูกอมก็ได้โอเคไหมเรียนเข้าใจเนาะดังนั้นคำว่าโจทย์ปัญหาหมายความว่านักเรียนจะสร้างมันเป็นโจทย์ปัญหาอะไรก็ได้ที่มันสอดคล้องกับอะไรลูกตอบครูเรียนหน่อยกับนี้กับสิ่งที่โจทย์เขาให้มานั่นเองครูเรียนใส่หัวใจไว้แล้วนะลูกนะมาดูครับผม โอเคนะทีนี้เวลานักเรียนเอาสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยไปสร้างเป็นโจทย์ปัญหาอย่าลืมครับนักเรียนต้องมีอะไรลูกมีคำถามด้วยนั่นเองเขาถามว่าอะไรครับแม่ซื้อดินสอทั้งหมดกี่แท่งนี่ครับอันนี้คือคำถามซึ่งครูเรียนทบทวนก่อนครั้งก่อนเราทำโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามีโยสี่ขั้นตอนนั่นเองโอเคไหมลูกหนึ่งโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างและโจทย์ถามอะไรสองครับการแก้ปัญหาครูเรียนสอนให้นักเรียนวาดไปเลยลูกแผนภาพนั่นเองแล้วก็สามลูกแก้ปัญหาโดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ครับและขั้นตอนที่สี่ตอบครูเรียนหน่อยข้างหลังลูกอู้หูเอ้ยข้างหลังตอบครูเรียนแล้วนะเป็นอะไรลูกเป็นตรวจสอบคำตอบนั่นเองโอเคนะดังนั้นวันนี้จะหลักการคล้ายๆเดิมแต่เพิ่มเติมมาคือนักเรียนของครูต้องสร้างโจทย์ปัญหาเองนะครับมาดู ทีนี้ step ที่หนึ่งเราสร้างโจทย์ปัญหาแล้วนะทีนี้มาดูครับการวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาครับนักเรียนมาดูครับผมนี่เมื่อกี้นักเรียนตอบครูครับเราบอกว่ามีกี่โหลนะมีสามโหลแสดงว่าถ้านักเรียนตอบครูได้ไหนขอเสียงข้างหลังเลยลูกแบ่งกี่กลุ่มนะลูกนะกี่กลุ่มโอ้เก่งมากลูกแบ่งได้สามกลุ่ม ก็คือสามโหลตรงนี้ก็คือหมายความว่ามันมีอยู่กี่กลุ่มลูกสามกลุ่มนั่นเองครับผมและแต่ละกลุ่มก็คือมีดินสออยู่ทั้งหมดกี่แท่งลูก สิบสองแท่งนั่นเองโอเคนะอันนี้คือจำนวนต่อกลุ่มนะลูกนะเออดังนั้นถ้านักเรียนไปวาดแผนภาพ เรื่องเดิมนะลูก นักเรียนจะได้มาทั้งหมดสามแท่งเนาะอ่ามาดูตรงนี้หนึ่งแท่งลูก สองแท่งและสามแท่ง ครูย้ำนักเรียนไปแล้วว่าถ้ามันเยอะนักเรียนไม่ต้องสร้างครบทุกแท่งก็ได้โอเคไหมลูกถ้าแบบนี้สามแท่งสร้างหมดไหมหมดดีกว่านะลูกนะเออมาดูครับ ดังนั้นวันนี้มาดู นี่มีทั้งหมดสามแท่งโทษสามกลุ่มนะลูกนะหนึ่ง สองและสามนั่นเองครับโอเคนะซึ่งแต่ละกลุ่มข้างในนี้นะลูกแต่ละกลุ่มมันจะมีดินสออยู่กี่แท่งลูกสิบสองนั่นเองครับ ตรงนี้สิบสองตรงนี้สิบสองตรงนี้ก็อีกสิบสองนั่นเองเห็นไหมว่าเหมือนเดิมเลยครับไม่ยากใช่ไหมล่ะเออข้างหลังทันไหมลูกโอเคสุดยอดมากทันเนาะ ดังนั้นทีนี้เราจะเข้าขั้นตอนเดิมลูกก็คือการแก้ปัญหานั่นเอง ดังนั้นนักเรียนของครูณเดชน์ทุกคนก็ต้องเอาสิ่งที่เราวาดแผนภาพตรงนี้ไปเขียนเป็นอะไรลูก เราเรียกมันว่าอีกทีนึงนะประโยคเลยนะประโยคสัญลักษณ์นั่นเองครับผมโอเคนะ นักเรียนตอบครูครับ มันมีอยู่กี่กลุ่มเอ่ยหนึ่ง สองและสามลูกมีอยู่สามกลุ่มนักเรียนก็สามมาคูณแต่ละกลุ่มมีดินสอกี่แท่งครับสิบสองแท่งนั่นเองดังนั้นนักเรียนจะได้ว่าสามคูณกับสิบสองอย่าลืมนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองโอเคนะนักเรียนก็เท่ากับช่องว่างไปโอเคเนาะอ่า ข้างหลังทันไหมเอ่ยไหนตอบครูหน่อยครับลูกใครทันยกมือโอ้โหเกลียวกราวมากเลยนะนี่ไม่มีใครไม่ทันเลยเนาะดันทันยกห้องนะครับโอเคนะต่อไปพอนักเรียนสร้างประโยคสัญลักษณ์เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ต้องไปหาคำตอบนั่นเองโอเคนะใครยังจำการคูณที่ครูณเด่นสอนได้บ้างเอ่ย ครูณเด่นบอกว่าอะไรครับสามคูณกับสิบสองนักเรียนสามารถเขียนเป็นอะไรได้ลูก สิบสองคูณกับสามแบบนี้ได้ไหมลูกได้โอเคไหมเออนักเรียนเริ่มเก่งขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าการคูณมีการสลับที่ได้นั่นเองโอเคนะครับดังนั้นครูณเด่นก็ขอเขียนเป็นสิบสองคูณกับสามอ่ะรอบนี้ครูณเด่นขอสอนละเอียดก่อนทบทวนครั้งที่แล้วไปด้วยในตัวนะครับดังนั้นเป็นสิบสองคูณกับ สาม นักเรียนห้ามลืมนะครับเราต้องวางหลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วยและหลักสิบตรงกับหลักสิบนะครับโอเคนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนก็จับหลักหน่วยคูณกันก่อนลูกนี่ตรงนี้ครับ สองคูณกับสามลูกจำได้ไหมเอ่ยครูณเด่นย้ำแล้วย้ำอีกว่าให้นักเรียนไปท่องสูตรคูณมานั่นเองโอเคนะไหนขอเสียงหน่อยครับสามคูณสองเป็นหกนั่นเองสุดยอดมากลูกโอเค ต่อไปนักเรียนก็จับหลักหน่วยคูณกับหลักสิบได้เลยครับผมมาดู นี่สามคูณกับหนึ่งครับลูกได้สามสุดยอดมาก ดังนั้นนักเรียนจะออกมาแล้วครับว่าคำตอบของนักเรียนต้องเป็นเท่าไหร่ลูกสามสิบหกนั่นเองหน่วยเป็น แท่งนั่นเองครับโอเคนะนักเรียนก็ไปตอบให้เรียบร้อยดังนั้นถ้านักเรียนยังจำได้เหลือขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรครับลูก เราคำนวณมาแล้วนักเรียนก็ต้องเช็คคำตอบก่อนนั่นเองว่าสิ่งที่นักเรียนทำมานี่มันถูกหรือผิดยังไงใช่ไหมลูกโอเคนะจำได้ไหมเอ่ยจำได้เนาะอ่ะมาขั้นตอนที่สี่กันเลยครับก็คือตรวจสอบคำตอบนั่นเองมาดูครับ ข้อนี้ เราต้องการอะไรครับลูกในโจทย์นี่เขาต้องการตัวนี้ สามคูณกับสิบสองนักเรียนตอบครูครับลูกสิบสองอยู่ระหว่างอะไรเอ่ยเอาเลขกลมๆพอลูกกลมๆอยู่ระหว่างสิบกับยี่สิบนั่นเองสุดยอดมากโอเคนะดังนั้นตัวแรกครับครูก็เอาสามไปคูณกับสิบครับนี่นักเรียนตอบครูได้แล้วนะสามคูณหนึ่งเป็นสามแล้วก็เติมศูนย์มาหนึ่งตัวเป็นสามสิบครับโอเคนะต่อไป นักเรียนก็สามไปคูณกับยี่สิบนั่นเองตรงนี้ครับ เหมือนเดิมสามคูณกับยี่สิบได้หกสิบนั่นเองสุดยอดมากดังนั้นนี่สำคัญแล้วนะครับนักเรียนก็มาเช็คครับว่าคำตอบของนักเรียนคือเท่าไหร่เอ่ยสามสิบเท่าไหร่ลูกสามสิบหกนั่นเองมาเช็คครับว่าสามสิบหกของนักเรียนเนี่ยมันอยู่ระหว่างใครลูก อยู่ระหว่างสามสิบกับหกสิบจริงไหมเอ่ยไหนข้างหลังขอเสียงตอบครูหน่อยลูก สามสิบหกอยู่ระหว่างสามสิบกับหกสิบจริงไหมลูกจริงค่ะเออครูได้ตอบเองลูกนะ มาดูนะดังนั้นเห็นไหมลูกว่าสิ่งที่หนูคำนวณมาเมื่อกี้เป็นไงลูกน่าจะถูกต้องแล้วนั่นเองโอเคนะเออดังนั้นวันนี้เห็นไหมลูกว่า step การทำโจทย์เนี่ยมันจะคล้ายๆเดิมแต่มันจะเพิ่มเติมมานิดนึงคือตรงนี้ครับ คือนักเรียนป สอง ต้องทำยังไงลูกนักเรียนต้องคิดโจทย์ปัญหาเองโดยทำไงนะลูกนะให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์เขาให้มาตรงนี้นั่นเองโอเคไหมครับทันไหมเอ่ยเดี๋ยวขอเสียงนักเรียนคนที่ทันหน่อย โอ้เสียงเยอะแยะเลยนะครับโอเคนะโอเคนะ ข้อนี้ครับเขาให้มาว่า ชั้นวางรองเท้าเนี่ยโทษชั้นวางรองเท้านักเรียนนะครับมีหกชั้นนะโอเคนะก็คือชั้นวางรองเท้านักเรียนนะมีอยู่หกชั้นลูกอ่ะเผื่อบางคนงงหกชั้นเป็นยังไงลูกนี่ถ้าสามชั้นจะเป็นอะไรลูกเป็นหมูนะลูกนะเอออันนี้เป็นหกชั้นนะลูก ประมาณนี้โอเคไหมลูกหนูก็วางไปนะลูกนะเออทีนี้เขาบอกว่าแต่ละชั้นเนี่ยวางรองเท้าได้กี่คู่ลูกสิบสี่คู่เอาแล้ว มีชั้นวางรองเท้าอยู่หกชั้นนั่นเองแล้วก็แต่ละชั้นวางรองเท้าได้ทั้งหมดสิบสี่คู่นะครับ นักเรียนจะนึกถึงโจทย์ปัญหายังไงดีไหนลองจินตนาการลูกคนนักเรียนลองจินตนาการอยู่สักห้าวิลูกเออไหนลองดูลองดูแต่โจทย์ให้มาเยอะแล้วนะข้อนี้นะเออโอเคนะครับดังนั้นนักเรียนจะแต่งเป็นโจทย์ปัญหายังไงดีครับ เขาให้อะไรลูกชั้นวางรองเท้านักเรียนมีหกชั้นแล้วก็แต่ละชั้นวางรองเท้าได้สิบสี่คู่ดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกอ่าครูณเด่นได้โจทย์ปัญหาในใจครูแล้วไหนเรียนคนไหนได้แล้วบ้างลูกไหนลองแต่งโจทย์ปัญหาให้ครูณเด่นฟังสิลูกได้ไหม คนที่ตอบมาอะไรนะลูกนะโอ้โหถูกนะลูกเออยังไม่มีใครตอบเลยลูกนะเออมาดูดังนั้นเอาไปเขียนเป็นโจทย์ปัญหานะลูกมาดูครับ ดังนั้นถ้าครูณเด่นแต่งง่ายๆลูกนะหนูไม่ต้องอะไรแบบพิลึกพิลั่นพิสดารไม่ต้องนะลูกเออมาดูดันเอาง่ายๆลูกนี่บอกเขาพูดถึงอะไรลูกชั้นวางรองเท้ามีกี่ชั้นนะหกชั้นแต่ละชั้นวางได้สิบสี่คู่นักเรียนเอาง่ายๆเลยครับพูดถึงชั้นอะไรลูกชั้นวางรองเท้าจบนะลูกเออข้อนี้พูดถึงชั้นวางรองเท้าถ้ามีแฟนแล้วชั้นอะไรลูกฉันรักเธออ้าวไม่ใช่โอเคแล้วนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ลูกพูดถึงโจทย์ปัญหาครับนี่ มีชั้นวางรองเท้าลูกอ่านักเรียน มีกี่ชั้นลูก มีหกชั้นนะครับผมโอเคนะซึ่งอ่าครูครูณเด่นเติมคำเชื่อมไปด้วยลูกซึ่ง <laughs> โอเคไหมนี่เขาให้มาแต่ละชั้นเนี่ยวางรองเท้าได้สิบสี่คู่ครูณเด่นเติมไปนิดนึงลูกซึ่ง ง่ายๆเลยลูกนะเล่นง่ายลูกนี่ซึ่งแต่ละชั้นลูกมา แต่ละชั้นวางรองเท้าลูก ได้กี่คู่นะลูกแต่ละชั้นวางรองเท้าได้สิบสี่คู่นั่นเองเอาแล้วครับนักเรียนทีนี้นักเรียนต้องใส่คำถามลูกว่านักเรียนอยากถามว่าอะไรดังนั้นถ้านักเรียนอ่านโจทย์มาตรงนี้แล้วนะครูได้ขออ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วนักเรียนจะได้คำถามมาเลยลูก ชั้นวางรองเท้านักเรียนเนี่ยมีอยู่หกชั้นซึ่งแต่ละชั้นวางรองเท้าได้สิบสี่คู่ดังนั้นต้องถามว่าอะไรลูกอ่า ถามว่า ชั้นวางรองเท้า อ่ะโอเคนะลูกนะมีกี่ชั้นลูกหกชั้นแต่ละชั้นวางได้สิบสี่คู่นักเรียนลองจินตนาการสิลูกดันถามว่าอะไรดีลูกถามว่าชั้นวางรองเท้า จะวางรองเท้าได้ทั้งหมดกี่คู่ดีไหมลูกดีไหมดีนะเออโอเคนะลูกนะดันถามว่าชั้นวางรองเท้าจะ วาง รองเท้าได้ทั้งหมดลูกนี่ ต้องมีทั้งหมดนะลูกเพราะเมื่อกี้เราแบ่งเป็นชั้นๆถูกไหมลูกอันนี้เราถามทั้งหมดนะลูกทั้งหมดกี่คู่นั่นเองโอเคไหมลูกได้มาแล้วอะไรมือคุณได้เรียนออกไหมครับโอเคนะเออลายมือค่อนข้างอ่านง่ายนะลูกนะมาดูลูก <laughs> ง่ายตรงไหนบางคนบอกไม่ง่ายค่ะครูโอเคนะลูกนะดังนั้นนักเรียนได้โจทย์ปัญหามาแล้วลูกเออพร้อมที่จะไปขั้นตอนต่อไปหรือยังเอ่ยไหนลูกไหนอ่านโจทย์ปัญหาครูได้เรียนฟังอีกหนึ่งสักหนึ่งรอบสิลูกนี่เขาบอกว่าอะไรลูกชั้นวางรองเท้านักเรียนมีหกชั้นซึ่งแต่ละชั้นวางรองเท้าได้สิบสี่คู่ถามว่าชั้นวางรองเท้าจะวางรองเท้าได้ทั้งหมดกี่คู่นั่นเองโอเคนะเห็นไหมว่าสวยงามพระรามเก้าไปเลยนะลูกนะมาดูทีนี้วางแผนลูกนี่ให้วาดไปเลยลูกแผนภาพนักเรียนต้องทราบก่อนข้อนี้มีอยู่กี่ชั้นลูกหกชั้นแต่ละชั้นเป็นสิบวางได้สิบสี่คู่นั่นเอง ดังนั้นนักเรียนต้องตอบครูลูกข้อนี้ต้องแบ่งได้กี่กลุ่มหกกลุ่มนั่นเองก็คือให้หนึ่งชั้นเป็นหนึ่งกลุ่มชั้นที่สองก็เป็นกลุ่มที่สองชั้นที่สามก็กลุ่มที่สามไล่ไปเรื่อยโอเคไหมลูกได้เนาะ ดังนั้นตรงนี้นักเรียนจะถ้าวาดนักเรียนจะได้ทั้งหมดกี่กลุ่มลูก หกกลุ่มนั่นเองแบ่งเลยลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกลูกนี่ครบหรือยังมาดู กลุ่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกโอเคนะลูกนะนักเรียนไม่ต้องใส่ครบแบบนี้ก็ได้ลูกใส่แค่บางส่วนก็ได้ที่นักเรียนตอบครูลูกว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยก็คือแต่ละชั้นของมันเนี่ยวางรองเท้าได้กี่คู่ครับโอ้โหเสียงชัดเจนมากลูกกี่คู่นะลูกสิบสี่คู่บางคนบอกสิบห้าคู่ค่ะเพื่อนวางผิดไม่ได้ลูก <laughs> เอาสิ่งที่โจทย์บอกนะลูกนะเออวางผิดไม่นับนะลูกดังชั้นนี้ก็วางได้สิบสี่คู่ลูกตรงนี้ก็สิบสี่คู่สิบสี่คู่หมดเลยครูณเด่นขี้เกียจเขียนแล้วหนูขี้เกียจยังลูกเออเขียนไว้แค่นี้ก็พอโอเคไหมลูกเนาะเออได้นะครับดังนั้นนักเรียนต้องเอาตรงนี้ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ครับผมมาดูกันเลย มีกี่กลุ่มครับนักเรียนมีอยู่หกกลุ่มนั่นเองก็คือหกชั้นนั่นเองซึ่งแต่ละชั้นมีวางได้กี่คู่ลูกสิบสี่คู่สุดยอดมากเห็นไหมเอ่ยว่าไม่ได้ยากอย่าลืมประโยคสัญลักษณ์ต้องมีอะไรลูกเท่ากับนั่นเองครับผมนี่มาแล้วครับ นักเรียนก็นำโจทย์ตรงนี้ประโยคสัญลักษณ์ของนักเรียนนะครับไปแสดงวิธีทำนั่นเองมาดูครับ ครูเดชเคยย้ำไปแล้วย้ำอีกนะลูกย้ำแล้วย้ำอีกว่าหกคูณสิบสี่มีค่าเท่ากับอะไรนะลูกสิบสี่คูณกับหกนั่นเองดังนั้นนักเรียนก็เขียนลูกสิบสี่คูณกับหกนั่นเองครับ คูณให้ครูณเด่นหน่อยเร็วครูณเด่นให้เวลาห้าวิลูกหนึ่งสองสามสี่อ่ะโอ้โหเร็วไปเยอะลูกเออโอเคนะหนูก็ไปคิดมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยพร้อมกับครูณเด่นนะลูกนะมาครับ เอาหลักหน่วยคูณกันลูกนี่หกคูณสี่เป็นยี่สิบเท่าไหร่ลูกยี่สิบสี่นั่นเองสุดยอดมากเอาแล้วลูกยี่สิบสี่เกินสิบไหมลูกเกินนักเรียนต้องเขียนเลยลูกเขียนสี่แล้วก็ยี่สิบทดเลยลูกทดเลยลูกทดสองนั่นเองครับผมทดไปข้างหน้านะลูกนะเออต่อไปจับหลักหน่วยคูณกับหลักสิบลูกหนึ่งคูณกับหกได้ได้หกนั่นเองอย่าลืมลูกหนูทดมาแล้วเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ทดมาสองดังนั้นจากหกลูกเมื่อกี้เป็นเจ็ดกับแปดนั่นเองครับโอเคนะแล้วนักเรียนจะได้มาแล้วลูกว่าหกคูณสิบสี่หรือสิบสี่คูณกับหกจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกแปดสิบสี่นั่นเองโอเคนะครับไม่มีปัญหาเนาะตรงนี้นะเดี๋ยวนักเรียนก็ไปตอบครับว่าเอา คำถามจากโจทย์เมื่อกี้ที่เราสร้างไว้นะลูกมาตอบเขาถามว่า ชั้นวางรองเท้าจะวางรองเท้าได้ทั้งหมดกี่คู่นักเรียนก็เขียนเลยครับว่า จะวางรองเท้า ได้ทั้งหมดลูกนี่ ทั้งหมดกี่คู่ครับแปดสิบเท่าไหร่ลูกแปดสิบสี่สุดยอดมากโอเคนะลูกนะดังนั้นจะวางรองเท้าได้ทั้งหมดคือแปดสิบสี่คู่นั่นเองขั้นตอนสุดท้ายครับนักเรียนก็คือตรวจสอบความถูกต้องนั่นเองโอเคนะมาดูครับตรงนี้ นักไปจากประโยคสัญลักษณ์ของนักเรียนนะครับคือหกคูณกับสิบสี่นั่นเองนักเรียนตอบครูณเด่นให้ชื่นใจหน่อยลูกว่าสิบสี่ของนักเรียนอยู่ระหว่างอะไรลูกง่ายๆเลยสิบกับยี่สิบถูกต้องครับเก่งมากๆเลยโอเคนะและนักเรียนก็ไปตรวจสอบจากตัวแรกก็คือหกคูณกับใครลูก หกคูณกับสิบนั่นเอง ได้เท่าไหร่ครับหกคูณหนึ่งเป็นหกลูกเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวโอเคนะต่อไปครับนักเรียนก็จะได้ว่าหกคูณกับเท่าไหร่เอ่ย ยี่เท่าไหร่ลูกยี่สิบนั่นเองหกคูณสองลูกเท่าไหร่ครับหกคูณสองเป็นสิบสองนั่นเองนักเรียนอย่าลืมเติมศูนย์มาหนึ่งตัวนะครับลูกโอเคนะดังนั้นจะได้ตรงนี้มาแล้วครับ ตอบครูณเดชน์ให้ชื่นใจอีกหนึ่งครั้งลูก แปดสิบสี่ของนักเรียนต้องอยู่ระหว่างอะไรลูกหกสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบจริงหรือเปล่าจริงไหมลูกโอ้โหสุดยอดมากจริงใช่ไหมลูกดังนั้นหมายความว่าสิ่งที่เราทำกันมาเมื่อกี้เป็นไงลูกน่าจะถูกต้องแล้วนั่นเองโอเคไหมครับน่าจะได้เนาะโอเคนะ
อ่าหลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบแปด ได้เลยนะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า สิบแปด อ่ะข้อที่สองนักเรียนเขียนตามนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเขามีข้อความมาให้สอง สอง สองข้อความก็คือชั้นวางรองเท้านักเรียนมีหกชั้น อีกข้อความก็คือแต่ละชั้นวางรองเท้าได้สิบสี่คู่นะคะทีนี้ให้นักเรียนสร้างโจทย์ตามคุณครูได้เลยนะคะ จากในตัวอย่างที่ที่เขามีให้นั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้เราจะมาเขียนให้มันเรียบร้อยนะคะ โดยเขียนตามคุณครูได้เลย พร้อมกับวางแผนแก้โจทย์ปัญหาตามนี้ได้เลยนะคะ และถ้านักเรียนเขียนไม่ทันก็หยุดวิดีโอเขียนให้สวยงามได้นะคะ อ่ะเมื่อนักเรียนวางแผนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาแก้ปัญหากันโดยเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ และมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันเลยนะคะ อย่าลืมเขียนให้สวยงามนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนักเรียนก็อย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างนะคะ เขียนชื่อนามสกุลด้านล่างพร้อมกับส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นของห้องตัวเองเลยนะคะ อย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์การสร้างโจทย์ปัญหาจากข้อความก็จบลงไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Wow.